พี่น้องพญาเสี่ยงกินข้าว
เย้
<laughs> ยังอีกกันนะ นั่น อาซื้อเลยเท่าไหร่อาซื้อ
140
140 40 ต้นบ่หรือ40 งา
140
ไม่หลายเหรอ
นับเพื่อ
มึงบ่เสียได้หยังกินก็
เจียว
ฮะ
ฮะ
ได้หยังกิน
เจียวมาม่า
โอ้ยมีแต่ป่านักเลงเลย ไปที่ครัว
นั่นบอกเกินปลานักเลง
นี่แหละมันเป็นที่ครัวเด้
อ๋อ ก็ปลาหยังก็ปลาหวาน
ปลาหวานก็เข้มๆเนาะ เออบ่
<laughs> ปลาหวานนั่นเอียบเกียมาหลายบ่ยาวเน่าบ่
ยายมันเน่าทรงนอก
ปลาหวานคือเข้มแต่ใส่เกียร์หลายบ่
เฮ็ดหวานมันก็เน่าตัวมันก็ขึ้นลาดจ้ะ มันเป็นตันหลาย
เอายายติด ธ.ก.ส. บ่ <laughs> ก้มหน้าก้มตาคัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดระบาดนี่ หลังจากฝนตกมาสองมื้อสามมื้อ
อีกหน่อยสิยิงอีกได้บ่เนี่ยอีกหน่อยสิยิงบั้งไฟอีกได้บ่เนี่ย
อุ่นร่องบ่าวแซมถุงเขียวๆพุ่นเนาะ เอ้าจนเปล่ามาทางไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> หมุนกัวข้ากัวข้ามาซะอีก
หากินเงี้ยตัว
หากินเงี้ยจ้ะ
กินเงี้ยแล้วกินแล้ว
เล็กต้นแล้ว
ฮะ
เล็กต้น
ว่าให้ก็ใส่นี่แล้ว <laughs> บาดนี้เอามือนี่บาดเนี่ย ใส่นี่แล้วเลยดิ
คุณน่ะเกียร์ ของบ่าวเซียนแต่ง จักอีหยังเป็นหยังมาเนี่ยของขาแล้วนี่นาดทั้งกี่ตมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตเมืองนอกเมืองนาโอ้ยกินข้าวกับปลาแห้งก็เป็นตะลุ่ยคักๆตัว
เริ่มเริ่มเลย
เกียกตมมาหาปลาขอน
ฮ้อนก็ฮ้อนถอดเสื้อที่ไปปุ่นสองตัวละ
ใส่มันยังหลายแท้เดี๋ยวนี้
เอาเบิดก็กินข้าวไว้แท้
เอาไปเลย
เพิ่นว่าเบิด
เปลี่ยนเกือบบ่
ในเลขตัวใดอันงวดนี้เลขตัวใด ฮะ
มาเฮ็ดงานหรือมาเอาปลาขอนกับบ่ฮู้นี่บ่ฮู้นี่สภาพนี่
ในเลขตัวใดอันงวดนี้ได้ตัวใดก็บอกพี่บอกน้องเด้อ
จานเบิร์ดกับตาพุงโล
92หั่นแหล้ว
92แต่
เออ
กูบ่ซื้อ29ซั่นน่ะ
เอ้า
ซื้องวดก่อนบ่ออก
เอาหามันออก62เฮ็ดจังได๋
ว้ายมันบ่กลับหัวแล้ว
เอ้ย
เลขเก้าบ่มีกลับหัวมันนี่
กลับมาเป็นหกเลยหก
ออก94 เอาเก่าซี
เก่าซี่ก็ออกมาโลดเก่าซี่ก็ได้
เอาเก่าซี
ว่าเกาซี่กับ85แล้วล่าง
บอกถึงใจเลยว่ะ
มันโลจำนึง
แม่นบอก
พันเอาหาไว้
โอ้ยกันหูปลานี่คือบ่ขายหน้ามาอีพ่อเอ้ย <laughs> คือบ่ขายหน้ามาซื้อรถ
ว่าทฤษฎีแนวทาง
เบิดปีตะกี้บอกข่อยซื้อ12บ่เห็นออกจักเทื่อ
แนวทางแนวทางมานะบอก
เออกันแนวทางกันนะบอกจักเทื่ออยู่เลยน่ะ
ว่าให้ซื้อเอาเป็นแนวทาง
เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยมาแซ่นทั้งกินข้าวทั้งจมบ่เนี่ย
มึงเห็นงานวันบ่ปลาขวัญมึงนี่
มันเจียนกินบ่หน่อยไข่ต้ม เอาแม่นะ เดี๋ยวเทน้ำอันนี้กิน
หวานบ่หมักสมู
กินเบิ่งซะ
ไม่ว่าบักส้มโอ
อืม
มันเป็นบักหวานโอเลยเหรอ
โอ้
พระบิณฑบาต
เปิดน้องเอ๋ยเบิ่งเนี่ย
กินมันหมด
น้องเอ้ยเบิ่งเด้อน้องเอ้ยเอ้ยผู้ใดเนี่ย
แฟนเฮ็ดงานลำบากขนาดไหน
ลำบากแท้เนาะกินหมกสมแย่ๆอยู่เนี่ย งานหมอมันบ่ได้ไปไสมาไสอยู่
ไม่ไหนพ่อ
ท่านได้พ่อโออยู่ท่านได้ตอกแปดอยู่เนี่ย50ต้นมันได้อยู่ประมาณ20กว่าต้นนี่ละมันท่านได้เล่ม
ตู้มันยังจะกด
68
68 69เนี่ย
แต่มันบ่ตายเลยนะ
น้องอะไร69
มันมีต้นน้อยๆมันปลูกแต่มันมานำมาลองดู
ร่างอะไร
ต้นน้อยก็นับเอาเป็นต้นคือกัน
มันน่าเบิ้ลนะข้างนี้ มาจนบ่มี
เดี๋ยวให้มีต้นน้อยหลายๆติ
เฮ้ยเขาไม่ได้แต่ง
เออ
แต่งอยู่สามงานนี่แหละ
หน่อยให้อยู่จ้ะ ไม่มาขอละ
อืม
จะท่ายังไง
ถังเช่าถังเช่าถังเช่า
อืม
นอกเขตเทศบาล
ผู้สาวห้องกากาคือผมคือมีแต่ละมัน
อีกมันเขาจับด่านมันบอก
โอ้ในใครมาใส่ตัว
ก็บินทบาทเอาละ
หาลักเอาแถวนี่ล่ะเด้อ กะจี้ข่อยก็มีได้ตัวกินบ่
โอ้ขอทานด้วยเถิด
ไปก๊อบกินเขาเบิดเป็นกว้างหูละ
พระพุทธเจ้า
นั่งกินในห้อง
เอาซ้ำเลยพี่น้องบ่าวแซม
นอนอยู่นอนกิน
พี่ฮัท
มันเขากล้องนึงมา
ตัดก่อนสิบ่ทันเขาเจ้า